สวัสดีครับ จัดส่งทั่วไทยวันนี้นะครับ ไปที่ไหนสายพันธุ์อะไร ไปดูกันครับ สายพันธุ์วันนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ ไปทั้งหมด 2 จังหวัด อันนี้ชุดนี้นะครับ จะไปอำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่เป็นไงครับ มีสายพันธุ์อะไรบ้างก็คือไก่ไข่บาร์พลีมัทร็อคนะครับ แล้วก็ขนสีดำก็คือไก่แบล็คออสตราลอปนั่นเอง ตัวนี้บาร์พลีมัทร็อคนะครับ ส่วนอีกนี้ตัวไก่โปแลนด์นะครับ ส่วนนี้คือไก่แบล็คออสตราลอปนั่นเอง นี่เป็นไงครับ พร้อมเดินทางไปภาคอีสานนะครับผม ในเมืองย่าโมนะฮะ นี่เราก็เจาะช่องระบายอากาศแบบนี้เลย แล้วก็รองวัสดุรองพื้นก็คือฟางนะครับ ส่วนอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็จะไปภาคอีสานเดียวกันนะครับ ก็ไปอำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่เป็นไงครับ ก็จะเป็นพ่อพันธุ์ไก่โรสไอแลนด์เรดนะฮะ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ก็จะมี 2 รุ่นนะครับ รุ่นประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือน แล้วก็รุ่นประมาณ 3 เดือนนะครับ ชุดนี้ลูกค้าซื้อไปทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่หล่อเหลาเอาการเลยนะครับ ขนสีน้ำตาลแดงนะครับผม นี่สายพันธุ์นี้นะครับเลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็โตไวนะฮะ สามารถเอาพ่อพันธุ์ตัวนี้ไปผสมเพื่อผลิตไก่ไฮบริด ไก่สายพันธุ์แท้ หรือไก่ลูกผสมก็ได้นะครับ เป็นไงครับ น่ารักมากๆเลย ขนสีน้ำตาลแดงสดเลยนะครับ นี่ก็พร้อมเดินทางไปแล้วนะครับ ไปเจอสาวสวยเมืองขอนแก่นนะครับผม นี่ ทั้งหมดนะครับ 4 สายพันธุ์นั่นได้แก่ไก่โปแลนด์นะครับ ไก่ที่มีหัวเป็นจุกขนสีสันหลากหลายนะครับผม แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือไก่ไข่บราพีมัดร็อกนะครับ ขนลายขาวสลับดำ นี่ ก็มีถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกานะครับ เลี้ยงง่ายนะครับ แล้วก็สวยงาม แถมให้ไข่ดกด้วยนะครับ และอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือเป็นขนสีดำเขาเรียกว่า Black Australorp นะครับ จากออสเตรเลีย นี่สวยมากเลยนะครับ รูปร่างอวบอ้วนแล้วก็ไข่ดกนะครับ และสุดท้ายไก่ไข่โรสไอแลนด์เรดนะครับ เป็นไก่ไข่ที่ให้ไข่ดกฟองใหญ่นะครับ เลี้ยงง่ายเชื่องเป็นมิตรด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับผม